ส่งงานสามตัวครับ เป็นเจาะดิน ดูทรงแล้วน่าจะเป็นรหัส ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ตัวใหญ่มาก แรงอัดดีมากนะครับ เป็นเครื่องเจาะหลุมเสา มีล้อด้วย ตัวนี้มาด้วยอาการเครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วก็สตาร์ทติดยาก เราซ่อมแซมโดยการเปลี่ยนชุดซ่อมคาร์บูเรเตอร์ แล้วก็ระบบสายน้ำมันทั้งระบบเลยตั้งแต่ถังจนถึงคาร์บูเรเตอร์ เครื่องยนต์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มีแค่ปัญหาเรื่องระบบจ่ายน้ำมันอย่างเดียว คาดว่าน่าจะเก็บนาน ตัวนี้เป็นจับบน ดูทรงแล้วน่าจะเป็นท็อปซัน แจ้งว่าสตาร์ทติดแต่โซ่ฟรีมเลื่อยไม่เข้าน้ำมันหล่อโซ่รั่วนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนชุดสายน้ำมันหล่อโซ่ใหม่หมดเลย แล้วก็เปลี่ยนตัวเฟืองปั่นปั๊มน้ำมันหล่อโซ่ เปลี่ยนชุดสายน้ำมันด้วยนะครับ ชุดสายน้ำมันเบนซินมันแข็งแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเชือกสตาร์ทด้วยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะต้องไปทดสอบการตัดไม้จริงๆว่ามันตัดเข้าหรือไม่นะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัดแต่งพุ่มชินไดว่า ลูกค้าแจ้งว่าซื้อมาสตาร์ทได้ครั้งเดียวนะครับ ใช้งานไปแล้วมันก็ไม่ติดเลยนะครับ ตัวนี้เราเจอปัญหาที่คาร์บูเรเตอร์ แล้วก็เสื้อสูบลูกสูบแหวนมีปัญหานะครับ ก็ทำการเปลี่ยนเสื้อลูกแหวนใหม่เบิกเป็นมือสองเชียงกง ตัวนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องไปตัดจริงทดสอบเดี๋ยว insert คลิปไปให้นะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูทีละตัวดีกว่า เดี๋ยวพาไปตัดจริง อันนี้ด้วยนะครับ ทดสอบตัวนี้ก่อนดีกว่าแจ็คน้ำมันครับ โช้ค เปิดสวิตช์ สตาร์ทหนักได้ดูครับ เครื่องใหญ่ เอาโช้คลง สตาร์ทดับเครื่อง สตาร์ทอีกรอบครับ โอเค ไปทดสอบตัวนี้กัน เดี๋ยวเราสตาร์ทดูก่อนครับ แยกน้ำมัน เปิดสวิตช์ ดึงโช้ค เอาโช้คลง สตาร์ท ไปตัดกัน ลูกค้าแจ้งว่าโซ่มันหมุนเฉยๆตัดไม่เข้านะครับ แต่เดี๋ยวจะขออนุญาตเอาเท้าวางบนนี้นะครับแล้วก็ ลองเลื่อยยนต์จับบนกันว่ามันตัดเข้าไหม โอเคครับ ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบ ชินได้ว่าหลังจากที่เราได้เปลี่ยนเสื้อสูบดูสิว่ามันจะมีพละกำลังแค่ไหนนะครับแล้วก็ อาการเครื่องจะเป็นอย่างไรนะครับจากเดิมที่เราซ่อมคาร์บูเรเตอร์ไปแล้วเนี่ยมันจบไม่จริงเนาะ แยกน้ำมันครับ สตาร์ทกดลง ครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานเจ้าชินไดว่ากันนะครับ อันนี้ กิ่งเนี่ยเท่านิ้วโป้งมือผมเลยนะครับ นิ้วโป้งมือผมก็ก็ใหญ่อยู่นะ <laughs> นี่ครับใหญ่พอๆกับด้ามจับนี่เลยเห็นไหมครับ อ่ะแล้วก็มาดู มันก็จะมีกิ่งที่ใหญ่กว่าที่มันสามารถตัดแล้วขาดสะบั้นออกมาเลย อย่างกิ่งนี้ นะครับ กิ่งนี้ นะครับเห็นไหมครับ กิ่งนี้ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมนะเห็นไหมครับเห็นว่าเราสามารถส่งมอบเครื่องได้ครบทั้งสามตัวนะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยขับรถมาเองจากจังหวัดสมุทรปราการมาตั้งแต่ ช่วงสงกรานต์นั่นแหละนะครับณวันนี้วันที่ สิบเอ็ด ใช่ไหมพี่รอง วันนี้วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมแล้วนะครับก็ข้ามเดือนเลยนะครับก็ ส่วนใหญ่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่ครับทั้งหมดลูกค้าของเราที่ส่งเครื่องมาไม่ว่าจะขับรถมาเอง walk in เข้ามาหรือว่า จะส่งพัสดุเข้ามาเนี่ยเนื่องจากปริมาณเครื่องที่รอซ่อมของเราเนี่ยมันเยอะมากนะครับเยอะมาก ที่เยอะเนี่ยไม่รู้ว่าเราซ่อมดีหรือเราซ่อมช้านะครับลูกค้าส่งมาต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับก็ถ้าท่านใดที่ต้องการรีบใช้เครื่องจะต้องใช้เครื่องวันสองวันสามวันสี่วัน อันนี้เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับก็ขออนุญาต ได้เรียนชี้แจงเนาะว่า ถ้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะจด วันที่ลงบนกล่องพัสดุหรือถ้าขับรถมาเอง walk in หรือเข้ามาหาเราเนี่ยเราก็จะจดวันที่ไว้บนเครื่องว่าเครื่องท่านมาวันไหนนั่นหมายถึงว่าเครื่องใครมาก่อนก็จะได้รับ การบริการก่อนนะครับตามคิวตามคิวสามเครื่องนี้มาพร้อมกันก็เสร็จพร้อมกันส่งมอบพร้อมกันนะครับก็แต่งพุ่มก็ทำให้ดูแล้วนะครับก็จัดการกับเจ้าพกากอง ได้อย่างสบายๆนะครับจากเดิมเนี่ย เนื่องจากเราไม่สามารถทดสอบได้เนื่องจากว่า เสื้อสูบลูกสูบแหวนมันมีปัญหามันติดได้แป๊บเดียวเราเลยตัดไม่ได้ มันสามารถตัดผกากอง กิ่งเบ้อเริ่มเลยขาดสบายๆทิ้งครับ
เมื่อเราซ่อมเสร็จ
กลิ่นมันฉุน ตัวจับบนนะครับน้ำมันหล่อโซ่ออกปกติแล้ววางไว้ตั้งนานแล้วก็ยังไม่รั่วนะครับแล้วก็เราก็สามารถ แสดง การตัดไม้ให้เห็นได้มันก็ขาดได้ออกเป็นแว่นๆนะครับที่มันตัดไม่เข้านะครับเนื่องจากว่า โซ่เนี่ย เขารับคมไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยโซ่มันมีความเอียงเวลารับคมปั๊บเนี่ย ตัว supporter ด้านหน้ามันจะมาเสมอกับคมตัดของโซ่นะครับเราก็ต้องลดตัว supporter มันลงมาเพื่อให้คมตัดมันเนี่ยได้เข้าไปในเนื้อไม้นะครับแล้วเราก็ซ่อมบำรุงเพิ่มเติมด้วยนะครับเป็นระบบสายน้ำมันและก็ระบบสายน้ำมันหล่อโซ่นะครับก็เรียบร้อยส่วนตัวนี้ เราไม่มีสว่านเราเจาะให้ดูไม่ได้ก็แสดงให้ดูโดยการเบิ้ลเครื่องยาวๆให้เท่านั้นเองก็ขอบพระคุณนะครับลูกค้าที่ ส่งเครื่องเข้ามาหาเรานะครับอย่างของอันเนี้ย ที่ใช้ชื่อ Facebook ว่า iSky นะครับก็มาสามเครื่องเลยหนึ่ง สอง สาม สามารถส่งมอบได้แล้วนะครับผม ก็ขอบพระคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมเพจของเราเครื่องมือเกษตรบายลูกชายหมอใจครับสวัสดีครับ